สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่แตงโมและวิตามินข่าว ในช่วงนี้นะคะก็จะมีโรคเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้านะคะออกมาให้เห็นในบ่อยครั้ง โรคนี้ถึงแม้ว่าจะเรียกว่าโรคพิษสุนัขบ้า แต่ไม่มีเพียงแต่สุนัขเพียงอย่างเดียวที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนี้ค่ะ ในแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า ทั่วโลกจำนวน 55,000 คนต่อปี ซึ่งจำนวนในผู้เสียชีวิตครึ่งหนึ่ง เป็นเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 15 ปี เชื้อชนิดนี้จะพบมากในสุนัขเป็นบ่อยครั้ง จึงทำให้คนเรียกติดปากกันว่าโรคพิษสุนัขบ้า วันนี้พี่แตงโมและทีมวิตามินข่าวจะพาเพื่อนๆ ไปทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า
โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำเกิดจากเชื้อไวรัสเรบีที่อยู่ในน้ำลายของสัตว์ที่มีเชื้ออย่างหนูตอนนี้ไงคะ คนชอบคิดว่าสุนัขอย่างหนูเท่านั้นที่จะเป็นตัวนำเชื้อไวรัสเรบีได้ แต่จริงๆแล้วเข้าใจผิด จริงๆสัตว์ที่สามารถรับและแพร่เชื้อได้นะไม่ใช่แค่สุนัขเท่านั้น แต่ยังสามารถเกิดกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เช่น หมา
บึง
แมว
บึง
และสัตว์ที่มีฟันแทะ เช่น กระต่าย
บึง
เป็นผู้รับเชื้อและผู้แพร่เชื้อได้เช่นกันครับ พี่แตงโม
เชื้อไวรัสเรบีจะอยู่ในน้ำลายในสัตว์ที่ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า จะติดต่อทางบาดแผลตามร่างกาย เมื่อถูกสัตว์ที่มีเชื้อนั้น กัดข่วนหรือเลีย งั้นเราจะมาดูกันนะคะว่ากลไกการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อเราถูกสัตว์ที่มีเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า กัดเชื้อนั้นที่มีเชื้อไวรัสเรบีจะกระจายไปในเนื้อเยื่อบริเวณปากแผล จนกระทั่งกระจายไปในระบบประสาทส่วนกลาง เช่น สมอง ซึ่งสมองจะมีหน้าที่ในการควบคุมการเคลื่อนไหวในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การกิน การหายใจ การพูด และยังควบคุมความรู้สึกนึกคิดอีกด้วยค่ะ
แล้วถ้าเชื้อเรบีเข้าสู่สมอง จะไม่มีทางรักษาหายเสียชีวิตแน่นอนเลยค่ะ
หากเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเข้าสู่ร่างกาย และกระจายไปถึงระบบประสาทส่วนกลาง โดยไม่มีการรักษาจะทำให้เกิดอาการของโรคพิษสุนัขบ้าดังนี้ มีไข้ อ่อนเพลีย เจ็บคอ ตาขวาง คลุ้มคลั่ง ขากรรไกรแข็ง น้ำลายไหลตลอดเวลา กลืนน้ำลายไม่ได้ กลัวน้ำ เป็นอัมพาต และเสียชีวิต โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำ ไม่ใช่สุนัขเพียงอย่างเดียวที่เป็นสาเหตุของโรค แต่เมื่อมีอาการแสดงแล้วจะไม่มีทางรักษาได้ แต่เรามีวิธีป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้ วันนี้พี่แตงโมจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เราไปดูกันเลยค่ะ โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำ หากเชื้อแพร่กระจายเข้าสู่สมองแล้วจะทำให้มีอาการมีไข้ ตาขวาง น้ำลายไหลตลอดเวลา และอาจทำให้เสียชีวิตได้ แต่หากมีวิธีป้องกันแบบผิดๆ โดยฟังจากเขาบอกมา เล่ามา เชื่อมา แล้วตัวเราจะทำยังไงกันดีคะ
เรามาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้ว เป็นอะไรคะ
หมากัดหมากัดเดี๋ยวก็เป็นหมาบ้า ก็เลยเขาบอกกันว่าให้เอารองเท้าแตะมาตีแผลเลือดจะได้หยุดไหลครับ
แล้วรองเท้ามีเชื้อโรคไหมคะ
มีครับ
แล้วเชื้อโรคจะไปอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่แผลครับ
เชื่อเขาเอารองเท้าแตะไปตบบาดแผล เชื้อโรคจะกระจายเข้าสู่บาดแผลทำให้ติดเชื้อไปกับเขาด้วยนะคะ วิธีที่ถูกต้องก็คือล้างแผลด้วยน้ำสะอาด และฟอกสบู่ 2-3 ครั้ง มีสบู่ไหมคะ
มีครับ เย้
เราทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วจอย
และหลังจากนั้นก็ล้างน้ำออกด้วยน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถึงจะเป็นวิธีที่ถูกต้อง
พี่แตงโมครับ พี่แตงโมครับ คราวนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ
วิธีไหนคะ
ก็เขาบอกมาว่าถ้าเกิดว่าติดเชื้อพิษสุนัขบ้า ต้องฉีดวัคซีนรอบสะดือ 14-21 เข็มทุกวัน ถ้าเกิดว่าไม่ไปฉีดแม้แต่วันเดียวต้องฉีดใหม่เลยนะครับ
วิธีนี้ถูกต้องแล้วค่ะ
เย้
หรือปัจจุบันฉีดแค่ 5 เข็มเท่านั้น โดยที่ไม่ต้องฉีดที่รอบสะดือก็ได้ค่ะ อาจจะฉีดที่ต้นแขนก็ได้ โดยที่ไม่มีอาการแพ้ค่ะ
หืมอุตส่าห์เตรียมใจมาแล้วเนี่ยต้องฉีดตั้ง 14 เข็มอ่ะ
ถ้าอย่างน้องจะฉีด 14 เข็มแบบเดิมก็ได้นะคะ
ครับ ไอ้ยะ ทั้งคืนนะคุณ
นอกจากเราจะป้องกันตนเองแล้ว เรายังจะต้องป้องกันสัตว์เลี้ยงและดูแลสัตว์เลี้ยงไม่ให้ติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า และไม่ให้ไปแพร่กระจายเชื้อ โดยการฉีดวัคซีน วัคซีนที่ฉีดจะฉีดตอน 3 เดือน เข็มต่อไปฉีดตอน 6 เดือน ฉีดปีละ 1 เข็ม แต่ถ้าถูกกัดต้องไปฉีดซ้ำนะคะ วันนี้เพื่อนๆ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้ากันไปแล้ว สัปดาห์หน้าจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้พี่แตงโมและวิตามินข่าว ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Okay. Yeah.